นายสุพจน์ต่ออาจหารปลัดจังหวัดระยองนะคะได้เป็นประธานคัดเลือกผู้แทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลโครงการสลากแปดสิบมีนายทวีปวุฒิบาทุกาจิตรองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและผู้แทนจำหน่ายสลากในจังหวัดระยองและจังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมจำนวน เก้าสิบสาม รายด้วยกันค่ะ นายทวีปวุฒิบาทุกาจิตรองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มีการจัดทำโครงการสลากแปดสิบเพื่อให้ประชาชนสามารถหาซื้อสลากได้ในราคาแปดสิบบาทผ่านจุดจำหน่ายที่กระจายอยู่ทั่วประเทศซึ่งตัวแทนจำหน่ายที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับสลากไปจำหน่ายจุดละ ยี่สิบห้า เล่มหรือ สองพันห้าร้อย ฉบับโดยซื้อขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและถุงเงินสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสลากนะคะจะกระจายจุดจำหน่ายให้ครบ หนึ่งพัน จุดทั่วประเทศขณะนี้เปิดให้บริการโครงการสลากแบบสลากแปดสิบแล้วจำนวน สองร้อยเก้า จุดด้วยกันในกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็จังหวัดต่างๆในภาคกลางและอยู่ระหว่างการจัดทำสัญญาในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รายซึ่งจะเริ่มขายสลากตั้งแต่งวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งการเดินทางมาประชุมครั้งนี้จะเป็นการประชุมผู้สมัครเข้าร่วมโครงการจาก แปด จังหวัดในภาคตะวันออกซึ่งก็มีผู้ผ่านคุณสมบัติแล้วก็หลักเกณฑ์เบื้องต้นจำนวน สามร้อยยี่สิบหก รายหลังจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการจัดทำสัญญาในห้วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ส่วนภาคเหนือนะคะมีผู้ผ่านคุณสมบัติเบื้องต้น เก้าร้อยเก้าสิบหก รายภาคใต้อีก สี่ร้อยห้าสิบ รายสำนักงานก็จะมีการเดินทางไปคัดเลือกภายในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้โครงการสลาก แปดสิบ ครอบคลุมทั่วประเทศต่อไปค่ะมีเสียงท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ทางประชาชนครับผู้ซื้อสลากทุกท่านนะครับที่ มักจะบอกว่าไม่เคยซื้อสลากในราคา แปดสิบ ได้เลย ก็เรามีสลากราคา แปดสิบ ขายตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับย้ำว่าตั้งแต่ปี หกสี่ นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะขายดีก็คือเปิดแป๊บเดียวนะครับก็จะมีประชาชนที่สนใจเนี่ยมาซื้อ ในปีนี้เรามีเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน จุดนะครับทุกท่านเนี่ยขอให้มาสนับสนุนนะครับจุดจำหน่ายของเราโดยข้อมูลจุดจำหน่ายเนี่ยเราจะนำเสนอผ่านเว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็อนาคตเราก็จะพยายามจะขยายจุดจำหน่ายเพิ่มขึ้นไปให้มากกว่านี้รวมถึงเราจะมีแพลตฟอร์มนะครับที่ให้พี่น้องประชาชน ได้เข้ามาเลือกซื้อสลากในราคา แปดสิบบาทด้วยครับ